คริสเตียโน โรนัลโดเจอแฉแอบนอกใจอีกครั้ง สาวเวเนซุเอลาเผยถูกทักแชทหาก่อนจบที่เรื่องบนเตียง ช่วงคัดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เดอะซันสื่อจอมซุบซิบแห่งเมืองผู้ดีรายงานว่า คริสเตียโน โรนัลโดยอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสที่เพิ่งย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไปค้าแข้งในลีกซาอุดีอาระเบียกับอัลนาสเซอร์ ถูกอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวเวเนซุเอลาชื่อว่าจอร์จิลายา ออกมาแฉว่าแอบมีความสัมพันธ์เกินเลยช่วงทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก โซนยุโรปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปีที่แล้ว จอร์จิลายาอ้างว่าช่วงนั้นเธอมาพักที่โรงแรมวิลาโนวาเดกายาทางตอนเหนือของประเทศโปรตุเกส ซึ่งเป็นที่เดียวกับทีมชาติโปรตุเกสที่เดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนลงเตะฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนยุโรปรอบเพลย์ออฟสาย ซี ที่พบกับมาซิโดเนียเหนือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปีที่แล้ว จุดเริ่มต้นเกิดจากจอร์จิลายาขอถ่ายรูปกับโรนัลโดระหว่างพบกันที่โรงแรมดังกล่าว ก่อนโพสต์ลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวแต่หลังจากนั้นเธอก็เล่าว่า ซี อาร์ เซเว่น ได้ส่งข้อความทักมาก่อนชวนให้ไปที่ห้องพักของเขาในโรงแรมด้วย บล็อกเกอร์สาวเวเนซุเอลากล่าวว่า เมื่อฉันอ่านข้อความฉันคิดว่าถ้าไปที่นั่นเราน่าจะได้คุยกันและทำความรู้จักกันมากขึ้น บางทีฉันอาจจะได้ถ่ายรูปมากกว่านี้ ไม่คิดว่าในสถานการณ์แบบนั้นจะมีเรื่องเซ็กด้วย แต่ความจริงก็คือมันเกิดขึ้นแล้ว แม้ฉันจะยินยอมก็ตามแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็รู้สึกว่าถูกควบคุมโดยชื่อเสียงและอำนาจของคริสเตียโน โรนัลโด เธอยังเผยอีกว่าคริสเตียโน โรนัลโดมาที่ห้องของฉัน ซึ่งพวกเขาทีมชาติโปรตุเกสมาพักที่โรงแรมเดียวกัน เขามาที่ห้องของฉันบนชั้นสาม คุณเข้าใจฉันใช่ไหม ฉันไม่ได้บอกว่าฉันไปที่ห้องของเขา ก่อนทิ้งท้ายว่าแม้จะยอมมีอะไรด้วยกันแต่จอร์จิลายาก็บอกว่าเธอรู้สึกเหมือนถูกหลอกใช้ ไม่เพียงเท่านี้จอร์จิลายายังโพสต์รูปที่เธอถ่ายคู่กับโรนัลโดอีกหลายรูป โดยมีภาพหนึ่งที่อดีตจอมถล่มประตูของแมนยูใช้มือโอบไหล่เธอแบบแนบชิด และยังมีภาพที่เธอลงสตอรี่ในอินสตาแกรมว่าใส่เสื้อแมนยูที่สกรีนชื่อและเบอร์เจ็ดของ ซี อาร์ เซเว่น ตลอดจนตามไปเชียร์ทีมชาติโปรตุเกสลงเตะกับมาซิโดเนียเหนือในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบเพลย์ออฟรอบสุดท้ายติดขอบสนามเอสตาดิโอโดดราเกาในเมืองปอร์โต ซึ่งทุกรูปที่เธอลงนั้นได้มีการติดแท็กถึงโรนัลโดด้วย ด้านโฆษกของโรนัลโดซึ่งคบกับจอร์จิน่า โรดริเกซแฟนสาวคนปัจจุบันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก่อนมีลูกด้วยกันสองคนได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวของจอร์จิลายาแล้ว พร้อมระบุว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเท็จและเข้าข่ายหมิ่นประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง